หลุดกอดกับใคร คลิปหลุดซงจุงกิเบื้องหลังซีรีส์ Vincenzo ที่ไม่เคยเปิดที่ไหน เป็นพระเอกซุปตาร์เกาหลีขวัญใจใครหลาย ๆ คนก็ว่าได้นะครับสำหรับซงจุงกินะครับซึ่งซีรีส์ที่ทำให้หนุ่มคนนี้ขโมยหัวใจสาว ๆ นั่นก็คือ Descendant of Sun นะครับในบทบาทของกัปตันยูนั่นเองนะครับและในตอนนี้นะครับก็มีเรื่องซีรีส์ที่ชื่อว่า Vincenzo นะครับของหนุ่มซงจุงกินั่นเองกำลังออนแอร์อยู่ ซึ่งในนั้นนะครับเรามักจะเห็นไอเทมเข้าฉากคู่ใจของหนุ่มซงจุงกิก็คือ นาฬิกาเรือนหรูแบรนด์ต่างๆนะครับที่ดูยังไงเนี่ยก็เข้ากับลุคสูทของเขานะเสริมให้เขาดูดีและหล่อเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับซีรีส์เรื่อง Vincenzo เนี่ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและล่าสุดนะครับแฟนเพจที่ชื่อว่า Facebook นะครับรีวิวหันกุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับได้โพสต์คลิปสั้นๆของหนุ่มซงจุงกิที่เข้าไปกอดและหอมกับผู้กำกับที่กำลังนั่งเศร้า และน้ำตาซึมอยู่ในคิวสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลยนะครับ อดเสียดายแทนนะครับซีรีส์เรื่องนี้จบเร็วไปหน่อยนะครับยังไงเนี่ยผู้กำกับเนี่ยก็คงใจหายนะก็คงจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะเอาไว้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง